นางเอกวิกหมอชิตตอบเรื่องสัญญาช่องอยู่มา สิบสาม ปีไปต่อหรือพอแค่นี้โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากอย่างทับทิม-อัญรินทร์ ธีราธนันพัฒน์โดยเราจะเห็นผลงานโดดเด่นหลากหลายด้านของเธอด้วยความสวยมาพร้อมความเก่งมากฝีมือทำให้มีแฟนคลับหลงรักและติดตามจำนวนมากและจากที่ทราบกันว่าอยู่สังกัดช่องเจ็ดและถูกสงสัยว่าเตรียมย้ายช่องหรือไม่อย่างไรจนกระทั่งล่าสุดสาวทับทิมได้เปิดใจผ่านสื่อเผยว่าอยู่กับต้นสังกัดมาประมาณ สิบสาม ปีก็ผูกพันมากเพราะว่าเหมือนเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้และได้เริ่มงานอะไรต่างๆสำหรับเรื่องสัญญาตอนนี้ยังไม่หมดสัญญาอยู่ในช่วงของระยะเวลาการตัดสินใจซึ่งทางผู้ใหญ่ก็ทราบก็ให้เวลาเราตัดสินใจถ้าถึงเวลานั้นพี่ๆก็คงจะทราบเองว่ายังไงบ้าง